สบายดีเมื่อถุกทานสำหรับคลิปนี้เฮาหนีมาฟังดังเล่าข่าวสารที่ว่าในเมื่อวันยุดเขาพันษามีคนไทยเดินทางเขาท่องเที่ยวประเทศเลาวเป็นจำนวนดวงหลายเอื้เด้ว,ว่าอยู่ที่ลานพมแลนความิตาภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งน้องคายหานาครดวงเวียงจันนี้เอิ้อในว,ว่าคนนี้เต็มเลยนะซึ่งได้ละเอียดข่าวนี้จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮานีมาฟังน้ำกันได้ โดยสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์เผยในรายงานว่าในวันที่13กรกคปี2 0 2 2อยู่ที่ลานพมแลนควมีตาภาพเล่าไทยแห่งที่หนึ่งอำเภอเมืองน้องไทยพบว่าบรรยากาศการเดินทางเข้าออกประเทศคือคักเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเป็นส่วงวันหยุดเทศกาลวันสำคัญทางาศาสนายุดเงาหาวันมีคนไทยจำนวนหลาย พาการเดินทางออกไปท่องเที่ยวในประเทศลาวเป็นจำนวนดวงหลายโดยจะเดินทางกันเป็นในลักษณะแบบกรุปทัวและครอบคัวซึ่งเจ้าหน้าที่ชุนลากากรน,น้องคายและกวดข้นเขาเมืองน้องคายพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ลานควบคุมโลกติดต่อระวางประเทศไล่ปฏิบัติหน้าที่ในการให้บริการ แลกกวดสอบบุคคลพร้อมด้วยโดดที่เดินทางเขาออกประเทศให้ได้ับความสะดวกและไว้ว่าทางลานทานพาคินเทียบคำหัวหน้าฝ่ายบริการสุนัาก,ากรหนึ่งสำนักงานสุนัาก,ากรน้องค่ายปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าลานพรมแลนน้องค่ายเพื่อนี่ได้กล่าวว่าในสวงวันยุดธงยาวเทศกาลเขาพันศานี้มีประชาชนและนักทองเที่ยว เดินทางเขาออกประเทศเป็นจำนวนดวงหลายซึ่งต้นได้ให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่บริการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างเต็มที่และด้วยความสุภาพทั้งการเดินทางด้วยโดดโดยสารและโหดส่วนโต และขอความห่วมมือนำผู้ที่จะเดินทางเข้าออกประเทศห้ามนำสิ่งพิดกฎหมายเข้าออกประเทศไทยโดยเด็ดขาดหากเจ้าหน้าที่กวดพบจะถืกดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือยาสูบสามารถนำเข้าในตามปริมาณที่กำหนดเท่านั้นตัวอย่างเส้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถนำติดมือมาได ในปริมาณหนึ่ดิตยาสูบแม่นสองห้อยม้วนหรือว่าบอเกินสองห้อยกรามแต่ต้องเป็นผู้ที่แจ้งเดินทางเข้าออกประเทศไทยด้วยพาสปอร์ตตามลักษากลเท่านั้นสำหรับผู้ที่เดินทางด้วยบอเลอร์พาสจะบอได้หับอนุญาตใหน้นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ oh และยาสูบเข้าประเทศไทยอย่างเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าข่าวสารที่ว่ามีคนไทยจำนวนหลายที่เมื่อวันยุดยา,าวเขาพันษาแบบนี้เขาเจ้านี่เดือกที่จะมาท่องเที่ยวประเทศเล่ากันเซิงคอยเองก็ขอขอบใจคนไทยมดทุกคนที่แบบว่า มาท่องเที่ยวประเทศเลาวในเมื่อวันเขาพันซาแบบนี้ซึ่งขคอยกับขอหายคนลาวในประเทศตอนหับคนไทยนักท่องเที่ยวชาวไทยหายดีๆเด,ด,ด้อเพื่อดีจจหายพวกเขากลับมาท่องเที่ยวประเทศเลาวอีกในเมื่อขางนาที่ว่าพวกเขามีโอกาสต่อมาเฮามาเบิงข่าวตัวนี้ต่อกันเลยเนาะเป็นข่าวที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่1 0บเดือนกรกฎปี2สแล้ว แต่ว่าขอยนี้บ่ได้เหตดเนาะฮะกะเอามาเหตุก็ได้เอาเดืองนี้มาต่อใส่กันเดยเพราะว่ามันเป็นเดืองเกี่ยวกับหนักท่องเที่ยวเศร้าไทยคือกันโดยในเมื่อวันที่1ิบเดือนกรกฎปีมปี2 0 2 2เพจเ Facebook ที่มิซอว่าประกาศเพื่อนี่ได้โพสไว้ว่าฟดฟื้นของหนักท่องเที่ยวมาดวงผาบางที่เมาสลดตู้มาเที่ยวส้ม แลกกาบไหสักกะลายู่ที่วัดเซียงทองไสยะโลหะลามาทีบอดีมหาวิหารนาคอนดวงผาบางรถตู้ที่จอดเดี่ยนแถวกันประมาณ60กว่าคันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแขกจากประเทศไทยโดยรถตู้ได้มีการจอดอยู่ที่ท่าหัวเสือแคมของในตอนเช้าของวันที่10เดือนกรกฎปี2002นั่นเอง และหลังจากนี้เฮาหนี่มาฟังคอมเมนต์ของคนลาวเกี่ยวกับเดืองนี้เดือทธิวามีรด,ดตู้จำนวน60สกว่าคันและส่วนใหญ่เป็นแขกจากประเทศไทยอีกด้วยมาท่องเที่ยวประเทศลาวโดยคนลาวนี่จะคอมเมนต์ว่าแนวใดข่ขอยนี่จะมาอ่านสรุปทานฟังคอมเมนต์ comment นี่เพนีด้คอมเมนต์เอาไว้ว่าสวยกันเป็นเจ้าบ้านทีดีต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่อให้พวกเขา ภุมมใจและอยากมาเที่ยวอีกคอมเมนต์ต่อมาเพนี่เลยคอมเมนต์เอาไว้ว่าบอดีการดีๆเดอร์แม่ข้าทั้งหลายอย่าหายเสียภาพโพดบ้านเฮาคอมเมนต์ต่อมาเพนี่เลยคอมเมนต์เอาไว้ว่าสวยกันเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับแขกที่มายามเดอพี่น้องเฮาคอมเมนต์ต่อมาส้มเซยแต่ควรพัฒนาสถานที่ แรงท่องเที่ยวขึ้นใหม่และระบบการบริการเติมพอยังบอทท่านผ่านคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นคอมเมนต์ว่าขอขอบใจที่มาเที่ยวประเทศเล่าเที่าายวให้สนุกขอให้เดินทางด้วยความสะดวกและปลอดภัยถูกถูกคนคอมเมนต์ต่อมาไทยสวยเล่าเสมอคอมเมนต์ต่อมาหับแขกบ้านแขกเมืองหายดีเดอ้อพี่น้อง เป็นโอกาสของประเทศเท่าแล้วคอมเมนต์ต่อมาเพิ่์นี่ได้คอมเมนต์ว่ายินดีตอนรับพี่น้องชาวไทยทุกทุท่านเดอ้อขอห้ไปเที่ยวไ้สนุกมีความสุขได้หลายคอมเมนต์ต่อมาเพิ่์นี่ได้คอมเมนต์ว่าขอบใจนักทองเที่ยวไทยลหลายเดอ้อคอมเมนต์ต่อมาบอมาแนวใดมีเงินเมื่นบาทกไ็ไไรเกือบหาล้านเกียบแล้วซัมซีรอ้อ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่อนนด้คอมเมนต์ว่าเพิ่นเข้ามาผ่านทางแขวงใดขอให้นักท่องเทียท่ยวเที่ยวอย่างสนุกเดอ้อพี่น้องชาวไทยคอมเมนต์ต่อมาสวงนี่เงื่อนกีบออนค่าเป็น่วงที่นาท่องเที่ยวอย่างยิ่งชศ้าเล่ายินดีตอนัาโดยอันนี้ก็เป็น คอมเมนต์ของคนลาวเกี่ยวกับเดืองน,นี้เดืองทีวาธีว,า,วามีโดดตู้จํานวนห0สิบกว่าคันทีวาอยู่ภายในโดดตู้นั้นส่วนใหญ่แมนเป็นแขกจากประเทศไทยและพวกเขาก็เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศเลาวอยู่ที่แขวงหวงผาบางนี่ก็คือคอมเมนต์ของคนลาวเกี่ยวกับเดืองน,นี้ซึ่งเดืองน,นี้แม่นเกิดขึ้นอยู่ที่แขวงหวงผาบางเดอสำหรับใครที่ยังบ่ทันหู อันนี้ก็เป็นเดังเล่าทั้งหมดที่ขอยนี้ในนํามารวบรวมและนํามา่าสรุปทานฟังซึ่งมีสองดังเล่าข่าวสารและคอมเมนต์ของคนเล่าอยู่ในคลิป,ลปเดียวด้ยวยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจมดถูกทานที่เข่ามาเบิงแล้วเฮาหนีมาเจอกันไหมในคลิปหนา้า